สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องน้ำก็พาชม Toyota Hilux Revo Smart Cab นะคะที่น้องน้ำนะคะมี Smart Cab ให้ลูกค้าเลือกหลายรุ่นหลายคันหลายยี่ห้อเลยนะคะแต่วันนี้นะคะน้องน้ำเลือกมาหนึ่งคันนะคะให้แฟนคลับของน้องน้ำได้ชมนะคะเพราะว่าคันนี้เป็นรถปีใหม่มากๆปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงหมื่นกว่าเท่านั้นนะคะที่สำคัญได้ในส่วนของหน้าหมูป่ามาให้ด้วยและเป็นรุ่น สองจุดสี่ Entry นะคะตัว Z Edition นะคะเดี๋ยวตามน้องน้ำไปชมรอบๆคันกันเลยดีกว่านะคะว่าเราได้ในส่วนของอะไรมาให้คุณลูกค้าบ้างนะคะในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะก็จะเป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะมีเขี้ยวมีหน้ามีจมูกตาปากนะคะให้ครบเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าหล่อมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะโฉมหน้าหมูป่านะคะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองถัดมานะคะในส่วนของล้อนะคะเราก็ได้ล้อแม็กนะคะมาให้ทั้งสี่ล้อเลยทีเดียวนะคะกระจกมองข้างก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะคะด้านข้างก็จะมีโลโก้ Hilux นะคะของเขาไว้ให้เรียบร้อยเลยทีเดียวนะคะมีคิ้วกันทรงกันสาดให้เรียบร้อยฟิล์มเฟิร์มนะคะเรียกว่ายังใช้งานได้อยู่นะคะเจ้าของเดิมนะคะยังไม่มีร่องรอยเสียหายแต่อย่างใดในส่วนของฟิล์มนะคะถัดมาในส่วนของตัวรถนะคะร่องรอยขูดขีดข่วนนะคะมีให้เห็นนะคะน้อยมากๆนะคะเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะมีมือจับนะคะเบ้ามือโครเมียมมาให้เลยนะคะเรียกว่าตกแต่งมาให้เกือบจะครบเซตเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะคะในส่วนของกระบะนะคะก็มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะก็มีตัวยึดจับให้นะคะสามารถผูกสามารถบรรทุกนะคะสิ่งของได้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะด้านท้ายนะคะยังมีตกแต่งมาให้อีกนะคะในส่วนของเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมนั่นเองนะคะอ่ะน้ำเปิดกระบะให้ดู ฝาท้ายนะคะโอ้โหก็เรียกว่าเปิดง่ายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเปิดจะปิดนะคะอึ๊บ นี่ค่ะคุณผู้หญิงนะคะก็สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะคะสำหรับกระบะคันนี้เดี๋ยวตามน้องน้ำไปชมภายในรถกันค่ะ นี่ค่ะในส่วนของกระบะ Smart Cab นะคะเราก็สามารถเปิดได้กว้างแบบนี้เลยนะคะถัดมานะคะน้ำอยากให้ดูใกล้ๆนะคะในส่วนของแคปด้านหลังนะคะตัวประตูแคปด้านหลังนะคะสามารถดูตัวน็อตทุกจุดได้เลยนะคะว่าเดิมๆแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของกระจกนะคะสามารถเปิดปิดระบายอากาศนะคะให้ผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังได้ด้วยนะคะมีในส่วนของลำโพงนะคะวางแก้วนงแก้วน้ำได้เลยนะคะและด้านหลังเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำแบบนี้เลยนะคะระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีนะคะเปิดขึ้นมานะคะด้านล่างนะคะก็เก็บอุปกรณ์สิ่งของนะคะอารมณ์อะไหล่เครื่องมงเครื่องมือนะคะได้แบบครบเลยนะคะด้านหลังก็สามารถนั่งได้สะดวกสบาย สามถึงสี่ ท่านกันเลยทีเดียวนะคะส่วนด้านหน้านะคะประตูก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยกระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะพวงมาลัยก็จับถนัดมือ นี่จ้ะเลขไมล์เหมือนที่บอกนะคะเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเองสำหรับรุ่นนี้ เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวนะหก speed หรือห้า มองไม่เห็น เกียร์ธรรมดา หก speed นะคะ รุ่นนี้ด้านหน้าก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เครื่องเสียงนะคะแอร์เออถุงลมนิรภัยมีมาให้ครบนะคะ ด้านบน ม่านบังแดดก็มีมาให้นะคะ ช่องเก็บนี่ค่ะ เก็บแว่นตรงแว่นตานะคะ หรือว่าจะซุกเงินเมีย ซุกเงินที่บ้านนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เรียกว่าครบเซตนะคะในตัว สองจุดสี่ Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ค่ะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะ เรียกว่ากริปเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ เครื่อง สองพันสี่ นั่นเองนะคะ คันนุ่งคันหน้านะคะ รหัสคานมีให้ครบนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนสำหรับรถคันนี้นะคะน็อตทุกจุดนะคะ ต่างๆ แผ่นพงแผ่นเพจนะคะ รหัสแผ่นเพจนะคะ มีให้ น็อตนะคะไม่มีร่องรอยการขันการงัดแงะใด ๆนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงก็จะมีโลโก้โตโยต้าของเขาอยู่เลยนะคะ มีแผงกันความร้อนให้เรียบร้อยนะคะ และที่น้องน้ำนะคะ รถทุกคันนะคะ ที่ลูกค้าจะรับรถออกไปนะคะ เราก็มีช่างนะคะ ตรวจสอบนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของหลงของเหลวนะคะ ให้คุณลูกค้าเรียบร้อย และรับประกันการันตีเลยนะคะ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ ใครที่อยากจองรถคันนี้ ใครที่อยากเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็โทรมาที่เบอร์ของน้องน้ำได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สาม สาม หก สาม เก้า นะคะ จองเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ กับรถราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ที่สำคัญได้ตัวใหม่ด้วย สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องรีบจัดจองเป็นเจ้าของมาได้แล้วค่ะ